ใส่ปุ๋ยอย่างไรให้ยอดไหล ใบใหญ่ ใบเขียวเข้ม ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ในแปลงผมนะครับ ผมจะใส่ปุ๋ยทุกวันหวยออกนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นวันหวยออกงวดต้นเดือนนะครับ ก็สำหรับท่านที่ซื้อหวยนะครับ ก็ขอให้ท่านถูกรางวัลนะครับ ถูกหวยนะครับ มันก็เป็นความหวังของเรานะครับ อย่างเช่นเดียวกันกับการปลูกทุเรียนนะครับ ถ้าใบของเรามันใหญ่นะครับ แตกยอดออกมาได้ดีนะครับ ใบเขียวนะครับ มันก็ทำให้เรามีความหวังนะครับ ที่จะสู้ต่อไปนะ เมื่อต้นของเรามันสวยงามนะครับ มันก็มีกำลังใจที่จะทำต่อไปนั่นเองนะครับ ในแปลงผมนะครับสำหรับการใส่ปุ๋ยนะ ผมใส่ทุกวันหวยออกนะ ก็เดือนละสองครั้งนะครับ หรือว่า สิบห้า วันครั้งนั่นเองนะ วันนี้นะครับก็เป็นงวดต้นเดือนนะครับ งวดต้นเดือนนะครับ ผมจะฟิกไว้เลยนะครับ คืองวดต้นเดือนเนี่ยของทุกเดือนเลยนะครับ ผมจะใส่ปุ๋ยหกสามสามขี้ค้างคาวนะ อันเนี้ยฟิกไว้เลยนะครับ ส่วนงวดต้นเดือนเนี่ยผมจะไม่ได้เดินสำรวจแปลงนะ ก็คือปุ๋ยหกสามสามขี้ค้างคาวเนี่ยมันจะสามารถใส่ได้ทุกช่วงใบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงใบไหนนะ นี่อย่างนี้นะครับ อย่างตอนนี้ก็เป็นใบเพสลาดกำลังเริ่มที่จะเข้าใบแก่นะครับ นี่เข้ามาชมนะครับ ใบชุดล่าสุดของผมนะครับ ดูขนาดใบนะครับ นี่ชุดนี้ก็ได้สอง สี่ หกใบนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ใบใหญ่นะครับ ใบใหญ่นะครับ นี่ครับ แตกยอดออกมาทีนะครับ ทิ่มดินเลยนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่ายอดไหลยอดไหลนั่นเองนะครับ นี่ ดูครับสอง สี่ หกใบเหมือนกันนะครับ ดูขนาดใบครับ แล้วก็ดูลักษณะใบนะครับ ใบเขาเป็นลอนๆอย่างนี้นะครับ แสดงว่าเขาได้รับธาตุอาหารที่เพียงพอนะครับ ใบเขาก็จะหนานะครับ แล้วใบเขาก็จะใหญ่ได้นั่นเองนะ นี่นะครับ ลักษณะของใบทุเรียนชุดล่าสุดของผมนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ก็สำหรับปุ๋ยหกสามสามขี้ค้างคาวนะครับ ผมก็จะหว่านใต้ทรงพุ่มนะครับ ห่างโคนประมาณหนึ่งคืบนะครับ หว่านบางๆนะครับ ต้นขนาดนี้นะครับ ผมก็จะหว่านอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด กำมือนะ ต้นขนาดนี้นะครับ และนะครับ อีกงวดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นงวดกลางเดือนนะครับ ซึ่งงวดกลางเดือนเนี่ยในแปลงผมเนี่ยผมจะใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ซึ่งปุ๋ยเคมีที่ผมใช้ก็จะมีด้วยกันสองสูตรนะ เป็นสูตรเสมอนะครับ สูตรเสมอจะช่วยขยายขนาดใบนะครับ และก็สูตรตัวหน้าสูงนะครับ สูตรตัวหน้าสูงไนโตรเจนมันสูงนะครับ มันก็จะช่วยให้ยอดไหลนะครับ กิ่งไหลยอดไหลนะครับ แตกออกมาเนี่ยกิ่งแทบหักแบบประมาณนี้นะ ซึ่งนะครับ ก่อนที่จะเลือกใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ผมจะเข้ามาสำรวจแปลงของผมก่อนนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางมาให้นะครับ ก็คือจะเป็นการใส่ปุ๋ยนะครับ ตามช่วงใบนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะไอ้หกสามสามขี้ค้างคาวเนี่ยผมฟิกไว้งวดต้นเดือนนะครับ ส่วนถ้างวดกลางเดือนนะครับ ที่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ผมก็จะมาสำรวจแปลงของผมก่อนนะครับ ว่าอยู่ในช่วงใบแบบไหนนะครับ เอาง่ายๆนะครับ จดจำง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเป็นช่วงใบแก่นะครับคือเป็นใบแก่เนี่ย อีกสิบห้าวันข้างหน้ามันก็จะเป็นใบแก่เงี้ยผมจะเลือกใช้ปุ๋ยเคมีสูตรตัวหน้าสูงนะคือปุ๋ยเคมีสูตรตัวหน้าสูงเนี่ยผมจะใส่ช่วงใบแก่ช่วงเดียวเท่านั้นนะครับนอกเหนือจากนั้นเราจะใช้สูตรเสมอนะครับในการขยายขนาดใบนั่นเองนะก็คือถ้าไม่ใช่ช่วงใบแก่นะครับมันก็จะเป็นช่วงใบอ่อนนะครับซึ่งเราสามารถใช้ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอเนี่ยครับขยายขนาดใบได้นะ เพราะฉะนั้นนะครับไอ้ปุ๋ยเคมีที่ผมใช้บ่อยนะครับในแปลงผมก็จะเป็นสูตรเสมอนั่นเองนะมันก็จะช่วยทำให้ใบใหญ่ได้ขนาดนี้นะครับและก็นะครับอย่าลืมนะครับ ก่อนที่จะใส่ปุ๋ยเคมีนะครับให้เราสำรวจแปลงก่อนนะครับซึ่งในแปลงผมเองนะครับการแตกยอดก็ไม่พร้อมกันนะแต่ผมจะเลือกใส่ในปริมาณที่มันเยอะนะครับก็คือเดินสำรวจแปลงเลยนะครับส่วนมากเป็นช่วงใบแบบไหนนะครับถ้าส่วนมากเป็นใบแก่นะครับผมก็จะเลือกปุ๋ยสูตรตัวหน้าสูงนั่นเองนะแต่ถ้าส่วนมากยังเป็นช่วงใบอ่อนนะครับผมก็จะใช้สูตรเสมอนั่นเองนะหรือนะครับบางท่านนะครับจะหิ้วปุ๋ยไปสองสูตรเลยก็ได้นะครับต้นนี้นะครับเป็นใบแก่ก็ใส่สูตรตัวหน้าสูงไปนะครับต้นนี้เป็นช่วงใบอ่อนนะครับก็ใส่สูตรเสมอไปนะครับ ปุ๋ยเคมีนะครับผมจะใส่ปลายทรงพุ่มเท่านั้นนะครับปลายทรงพุ่มออกมาด้านนอกนะครับผมจะไม่ใส่ใต้ทรงพุ่มนะเพราะจากประสบการณ์ผมนะครับเมื่อใส่เข้าไปใต้ทรงพุ่มแล้วนะครับมักเกิดอาการใบไหม้นะครับอาการเค็มปุ๋ยขึ้นมาทันทีนะอันนี้ก็คือข้อควรระวังในการใช้นะครับและนะครับปริมาณการใส่นะครับปุ๋ยเคมีก็จะเป็นครึ่งหนึ่งนะครับของปุ๋ยหกสามสามขี้ค้างคาวนะครับอย่างต้นนี้นะครับหกสามสามขี้ค้างคาว เจ็ดถึงแปด กำมือนะครับสำหรับปุ๋ยเคมีนะครับผมก็จะใส่อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ กำมือเท่านั้นนะครับ ปลายทรงพุ่มออกด้านนอกเท่านั้นนะครับไม่ใส่ใต้ทรงพุ่มนะสำหรับปุ๋ยเคมีนะครับและนะครับทุกครั้งที่มีการใส่ปุ๋ยนะครับผมก็จะใช้โพแทสเซียมฮิวเมตนะครับลดทับปุ๋ยทุกครั้งนะแล้วก็ควรลดน้ำทับไปด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมาใส่ให้ชมนะครับสำหรับต้นนี้นะ ผมก็จะเริ่มใส่จากหัวสปริงเกอร์นะมันก็จะจดจำง่ายนะครับต้นนี้ก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด กำมือนะครับ ก็ฝั่งละสี่กำมือนะครับโรยไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับใต้ทรงพุ่มไม่ต้องหนามากนะครับบางๆเลยนะครับ ไม่ได้ใส่เยอะนะครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดนะครับผมไม่ได้ยึดที่ อายุนะครับจำนวนปีนะผมไม่ได้ยึดที่ปีนะครับผมยึดที่ขนาด ขนาดทรงพุ่มนะครับใส่ตามนะครับก็ไม่ต้องเยอะมากนะครับ ก็ท่านก็เห็นไปแล้วนะครับสำหรับการใส่ปุ๋ยของผมนะครับนี่ก็แปดกำมือประมาณนี้นะครับก็ดูผลงานของเขาแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใส่ปุ๋ยในแบบของผมนะครับ เดี๋ยวไปชมอีกต้นหนึ่งครับ นี่นะครับก็อีกต้นหนึ่งนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับต้นนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ หกเจ็ด กำมือนะครับ ประมาณนี้นะครับ หนึ่งกำมือนะครับ สองนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดประมาณเจ็ดกำมือนะครับนี่ก็ใส่ตั้งแต่ใต้ทรงพุ่มนะครับห่างโคนหนึ่งคืบนะครับจนออกมาถึงประมาณปลายทรงพุ่มนี่เลยนะใส่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับปุ๋ยหกสามสามขี้ค้างคาวนะครับเดี๋ยวไปชมอีกต้นหนึ่งครับ นี่นะครับผลงานของการใส่ปุ๋ยตามแบบของผมนะครับ ใบใหญ่นะครับยอดไหลนะครับดูดิทิ่มดินไปเลยนะครับแล้วก็กิ่งของผมเห็นไหมครับไม่ต้องมีการดึงลังเลยนะครับ ต้องดึงขึ้นบนนะครับดึงอย่าให้มันต่ำจนเกินไปนะอันนี้คือการใส่ปุ๋ยในแบบของผมนะครับก็ต้นนี้ก็ใกล้ใกล้เคียงกับต้นเมื่อกี้นะครับประมาณเจ็ดกำมือครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ